Kato TV ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ น้องจะพาหลานไปดูสมาชิกใหม่ของป่าสวนกวางกระต่ายและแกะจ้า ไปกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นน่ะดึงดิแกะแกะแกะ <laughs> งับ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 อู้กินใหญ่ย้อย โอ้ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยววันก่อนมายังไม่มีใช่ไหม อ่ะโอ้ตามภูผามาแล้วตามภูผามาแล้วไปลูกไปโอ้ฝั่งนู้นก็มี โอ้เต็มเลย เต็มเลย เต็มเลย <laughs> งับงับงับกินใหญ่เลย กินใหญ่เลย สีดำด้วยเนี่ย มีสีดำด้วย อุ้ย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  ไหนภูผาไหนอ๋อ ลองมือมันไม่เอาลูกเป็ดตับตับไปให้เป็ดตับตับ ลองตั้งให้เป็ดตับตับดิ ไหนเป็ดกับกับดิ
แล้วขอ แม่ถือก่อนถือก่อน
กับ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  โอ้มาปูป้าเต็ม รักผู้ป้อยด้วยไหมอ่ะนั่นเต็ม ต้ามันมาขอแม่ ก็เอาให้หน่อยเร็วนี่เอาที่แม่หน่อยเร็ว นี่เอาให้เร็ว
โอเค
ก่อนเอาให้
ใจน้อง
มันจะกิน
เราเลย
เต่าไหนเต่าลูก น้องยาวมือเข้าไป โอ้ อะไรอ่ะ ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรลูก ตัวอะไรครับ
กู
กิ้งกืออะไร กิ้งก่านี่มาเร็ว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 เดินมาเร็ว ภูผาก็เดินมาเร็วดูนี่นี่ มาลูกมา หืม นี่น้องนิ่งเชียว ได้เอาไอตัวนี้ก็จริงๆเลย
เฮ้ยเหยียบ
โอ้ย <laughs> จะขอ
โอ้ตัวนู้นมาแล้ว ตัวนู้นมาแล้ว
ลูกแก้วแครอทอย่าลืมลูก เอ้า
ขออุ้มหน่อยนะขออุ้มหน่อยได้ไหมจ๊ะ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มีแต่สัตว์มาหาเรา
โอ้ โอ้ยรักภูผาแล้วตอนนี้ภูผาทำไงโอ้ <laughs> ช่วยน้องหน่อย <laughs> เฮ้ยตุ๊ภูผานี่ เห็นยัง อุ้ยดู มันคืออะไร มันคือกิ้งอะไร
เอาไปคือ
กิ้งกือนี่คือกิ้งกือนะครับทุกคนกิ้งกาพูดใหม่ดิกิ้งกา นี่กระต่ายภูผา น่ายักษ์ไหม
เอาเร็ว
เอาเร็ว
รับ
เอาเยี่ยวเอาเยี่ยวกระตุยกระตุย กินเยี่ยว นี่ จุกจุยกุย
เฮ้ยหนูจะซิ่ง
กุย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  น่ารักจังเลย จุกจุกกินเร็วเร็วเร็วหาป้านเร็ว กินเร็ว ไหนของน้องเต้ยยัง เฮ้ยตัวชอบกระต่ายใช่ไหม สวัสดี จุกกุย จ้า ไอ้ อะโลโลโล โอ้อยากกินในแก้วของน้องเก็บเร็วยกเร็วยกเร็วลูกเดี๋ยวหมดยกเลยยกเลยปูปลายกเดี๋ยวหมด <laughs> วิ่ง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  มันตามปูปลา <laughs> มันตามเธอจะตามมาทำไม มันจะกินน้ำย่ำไงเอา จึ๊ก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 ดูมันกิน โอ้คุณแอบขโมยจังเลยเนี่ยคุณ คุณจะฉกอย่างนี้ไม่ได้นะตัวอะไรครับ
นกยุง โอ้แม่ดูตัวใหญ่
โอ้
โอ้ตัวใหญ่เลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวยจังเลยเธอ อร่อยเลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว แกะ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 
วันนี้หลับหนูหลับเลยอ่ะ
ไหน อ๋อนู่นหลับเลยใช่ไหมตอนนี้หลับเลย หลับใช่ไหม หลับฟีๆเลย ไปดูกวางไปดูพาหลานไปดูกวางเลยเลย ไปเข้าไปดูกวางไป
แม่ของ กินนะ แม่
ให้เขาหน่อยเร็วให้เขาหน่อยเร็วเขาหิว
แม่แม่ แม่ แม่
ยืนลูกเข้ามาแล้วค่อยส่งให้เขาส่งแล้วค่อยปล่อย ค่อยๆส่งเก่งมากที่รักเก่งมากเอาอีกเอาอีกเอาอีกเก่งมากครับ เอาใหม่เอาใหม่
นู้ด้วย
อันนู้นด้วยเดี๋ยวตัวนู้นมาด้วยเอาที่รักเอา ตัวโตมานี่ งับเนี่ยเอาหล่นเอามายิบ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 เอาแล้วก็กินได้เอา นี่มีอีก โตมาช่วยให้หน่อยเร็ว เอาไปนู่นเร็วนู่น โตให้หน่อยเร็ว
ไม่กัดมือนะ
จ้ะ
กรอบกรุบกรุบเลย
โอ้เคี้ยวกรอบมาก ฟังเสียงเคี้ยว
เอาน้องไหม
ฟังเสียงเคี้ยว
แม่มันรู้ด้วยว่าอันนี้ ไม่ใช่ของกิน
ใช่ ออด โอเค อยากเข้าไปมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเห็นไหมออกมาห่างหน่อย เขากินไหมอะภูผา เขากินไหมอะ หัวอุ้ยเดี๋ยวกลัวกลัวกลัวภูผา กลัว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  กลัวกลัวกลัว กลัวกลัวให้เขากัดเองได้ไหม ให้เขาเองได้ไหมกลัวกลัวกลัวเอาเขาไม่เอา ปึ๊บกินอ่ะกินไหม ปึ๊บกินเร็ว
กินเร็ว
กินเร็วกลัวกลัว
กินเร็ว
เอาไปมา เอาไปหาน้าตู้ต่อไหม จระเข้ทำไมนะภูผาบอก ฮะ
จระเข้ไม่กินแครอทเลยเมื่อกี้
อ๋อจระ
ไม่กินแครอทเลยเมื่อกี้
เข้ไปกินแครอทเลยโอ้แย่จัง <laughs> ทำไมไม่กินแครอทภูผาเลยจระเข้ อยู่ในร่มให้ที่ร่มไม่ร้อนให้ที่ร่มไม่ตากแดดค่ะหาที่ร่มร่มรอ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 ไม่ต้องไปตากแดดเลยร้อน เห็นไหมเข้ามาแล้วอ่ะเอาภูผาส่งลูก ให้เขากิน ให้เขาดูดดิ เดี๋ยวของภูผาด้วยเดี๋ยวก็มา สีดำมาภูผาเข้ามานี่ไม่ร้อนลูกอ่ะ เอาให้เลยไม่ต้องดึงเอาให้เลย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  ยืนเลยเรายืนน้องโต้ยืนน้องโต้ให้เขาดูดไปเลย ให้เขาไป <laughs> ภูผา ไอ้จะดูดก่อน โอ๊กโอ๊กโอ๊ก ไอ้ดูไม่ทำ น้องถือดีๆให้ก็ดูดให้ก็ดูด เอาดูตักกล้วยแล้วผู้ปาหยิบ <laughs> ผู้ผาถือเฉยๆให้มันดูดถือเฉยๆลูกถือเฉยๆลูกไม่ต้องเยอะไม่ต้องหมุนลูกไม่ต้องหมุน น้องไม่ต้องหมุนให้มันดูดถืออย่างนั้นแหละใช่ถูกต้องมันกินเองเดี๋ยวมันกินเองโต้ไม่ต้องหมุนสิ <laughs> จะหมุนไปไหน ให้ดูเฉยๆไม่ต้องหมุนที่รัก เออ ได้ไหม <laughs> ป่ามุนปักเดียวโอ้
หมดแล้วหมดแล้ว
เออ โอ้จูบหน้าเลย <laughs> จูบหน้าเร็วไปเร็วไปเร็วไล่ไปเร็ว
ให้ดูดให้ดูดตัวสีขาวให้ดูดให้ดูดตัว
<laughs> สบายใช่นะเอาไป
ข้ามอะไรนะ มีเต่า
เอาไหนกระดึบมาดิเรากระดึบได้เปล่า <laughs>
จระเข้มันไม่กินแครอทเลย
โอ้ทำไมจระเข้ไม่กินแครอทยังสงสัยใช่ไหม ภูผาให้แล้วใช่ไหมไม่กินเลยใช่ไหมแครอท
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ดูก็โชว์ก็โชว์ก็โชว์
นกยุงอินเดีย
ค่ะ ใช่ใช่ก็โชว์ก็โชว์
อู้ นกยุงอินเดียเท่ นกยุงอินเดียเอ๊ะโอ้
เป็นไงสวยไหมสวยไหม
ปลาอะไรปลานี้
โต้เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าปลาอะไร ยาวๆเลย ปลาตูหนานี่ไง ปลาตูหนา รูปมันเลยรูปมันรูปมัน รูปมันดีถ่ายรูปสองคน ไหนโบกมือก่อนเร็ว เยี่ยม เยี่ ว้ายมันนอน อิสราเอลโดนลงมาเร็วอ๋อติดเร็ว